สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศก่อนนอนครับพี่น้องอสมรู้ข่าวทันเหตุการณ์วันนี้มีอะไรไปชมไปฟังข่าวครับ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นายกรัฐมนตรีคิกออฟ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนำร่องจังหวัดร้อยเอ็ด แพร่เพชรบุรีและนราธิวาสเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพหน่วยบริการทุกระดับทั้งรัฐและเอกชน เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ลานสาเกตนครหน้าหอโหวตหนึ่งร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดกิจกรรมคิกออฟ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขผู้แทนสภาวิชาชีพผู้นำท้องถิ่นอสมชมรมผู้สูงอายุและประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเอ็ด คนเข้าร่วมพิธีเปิด พร้อมกับอีกสามจังหวัดนำร่องคือแพร่เพชรบุรีและนราธิวาส นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงประตูสาเกตนคร ชมรมประธานอสมจังหวัดร้อยเอ็ดผูกผ้าขาวม้าต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะโดยมีนายทรงพลปทุมศิลป์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในวงเล็บดนตรีพื้นบ้านอีสานเป่าโหวตและนางกฤษดาบุญแสนศิลปินดีเด่นจังหวัด ร้อยเอ็ดลำกลอนหมอลำต้อนรับนอกจากนี้อสมและประชาชนร้องเพลงมาร์ชอสมและเพลงบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ และมีการแสดงชุดสามสิบบาทรักษาทุกโรคสู่สามสิบบาทรักษาทุกที่ให้การต้อนรับซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติกล่าวว่าประเทศไทยขับเคลื่อนนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่สี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยในการรับบริการสุขภาพเมื่อเจ็บป่วยและส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคถือเป็นนโยบายสาธารณสุขที่สำคัญและมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องช่วยให้ประชาชนคลายความกังวลเรื่องภาระค่าใช้จ่ายทางสุขภาพสามารถลดครัวเรือนที่ยากจนจากรายจ่ายด้านสุขภาพซึ่งการขับเคลื่อนต่อจากนี้คือการยกระดับเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อให้คนไทยเข้ารับบริการสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็วด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเข้ารับบริการได้ทั้งโรงพยาบาลของรัฐเอกชนคลินิกแลบและยัน และร้านยาใกล้บ้าน เชื่อว่านโยบายนี้จะทำให้คนไทยทุกคนได้รับการส่งเสริมสุขภาพ ควบคุมป้องกันโรค รักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ภายใต้ รัฐบาลของนายกเศรษฐาทวีสิน และคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขของประเทศให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน นโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนี้ จะทำให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนได้รับการส่งเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรค รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยเท่าเทียม ลดความเหลื่อม ลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มการเข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขทำให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง พร้อมเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศ พร้อมขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทุกคน พี่น้องอสมและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่ร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนานโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกโรคมาตลอด สอง ทศวรรษ และยังร่วมมือกันสานต่อขยายผลการดำเนินงานมาสู่ นโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ซึ่งช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการรักษาพยาบาลทำให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบ สุขภาพแห่งชาติกล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าที่ผ่านมา มีประชาชนจำเป็นต้องเปลี่ยนหน่วยบริการ จะพบปัญหาเรื่องการเข้าถึงข้อมูลประวัติการรักษาพยาบาล เนื่องจากข้อมูลการรับบริการทางการแพทย์ของแต่ละหน่วยบริการไม่เชื่อมโยงกันทำให้ประชาชนต้องเสียเวลาในการรวบรวมข้อมูลการรักษาของตนเองจากสถานบริการพยาบาลต่างๆ ซึ่ง ทั้งไม่สะดวกและเป็นภาระค่าใช้จ่าย แฝง ขณะที่แพทย์ผู้รักษามักจะได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน อาจ ส่งผลกระทบต่อกระบวนการรักษา ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นประวัติการรักษา ประวัติการแพ้ยา การได้รับวัคซีน ผล ทางห้องปฏิบัติการที่ผ่านมาเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการรักษาในหน่วยบริการอื่นเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉิน รัฐบาลจึงยกระดับระบบ สามสิบ บาท ให้สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้ารักษาในสถานพยาบาลทุกเครือข่ายทั้งรัฐและเอกชน โดยพัฒนาระบบบริการเชื่อมโยงฐานข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการ ทุกระดับ ช่วยให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุขที่สะดวกรวดเร็ว มีประสิทธิภาพและคุณภาพยิ่งขึ้น รวมทั้งสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพเพื่อดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวได้ ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดขับเคลื่อน สี่ จังหวัดนำร่องได้แก่ แพร่ เพชรบุรี นราธิวาส และร้อยเอ็ด จากนั้นระยะที่สองจะขยายอีก แปด จังหวัดคือ เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สิงห์บุรี สระแก้ว หนองบัวลำพู นครราชสีมา อำนาจเจริญ และพังงา และขยายทั่วประเทศภายในหนึ่งปี โดยจัดงานเปิดตัวขึ้นที่ร้อยเอ็ด พร้อมกับอีก สาม จังหวัดนำร่องเพื่อประสาน เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน ซึ่งวันนี้ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลจตุรพักตรพิบาล ร้านยา ร้านแลบ คลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม และ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด พบว่ามีความพร้อมในการ ขับเคลื่อนเต็มร้อย นายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความยินดีที่ได้มาเปิดงานนโยบายรับ นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ พร้อมขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สภาวิชาชีพต่างๆ พร้อมทั้งประชาชนพี่น้องอสมในจังหวัดร้อยเอ็ด และทุกจังหวัดนำร่อง ได้ร่วมมือกันผลักดันนโยบายนี้ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งการยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้ประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้ารับ การรักษาในสถานพยาบาลในสถานพยาบาลทุกที่ทั้งรัฐและเอกชน เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐได้แถลงต่อรัฐสภา และเป็นนโยบายเน้นหนักของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความสำคัญกับการเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน ทุกคนทุกกลุ่มทุกพื้นที่ผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการทุกระดับทุกสังกัดและยกระดับหน่วยบริการให้เป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะในวงเล็บ Smart Hospital นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ จัดบริการสุขภาพอาทิประวัติสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ การออกใบรับรองแพทย์ดิจิทัล ใบสั่งยาและใบสั่งแลบออนไลน์ การแพทย์และเภสัชกรรมทางไกล การนัดหมายออนไลน์ ส่งยาเวชภัณฑ์ที่ บ้านผ่าน Health Rider และการส่งยาทางไปรษณีย์เป็นต้น โดยคำนึงถึงความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ทำให้ ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดระยะเวลารอคอยและลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประชาชน หวังว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว จะช่วยให้คนไทยทุกคนได้รับการดูแลสุขภาพได้ทุกที่ ให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการดำเนินชีวิต และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไปนายกย้ำ จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี รองประธานคณะกรรมการระบบสุขภาพแห่งชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้บริหาร กระทรวงสาธารณสุขทำพิธีเปิดคิกออฟนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่โดยการเสียบบัตรประชาชนลงบนกล่อง Reader Card กลางเวที ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ก็อ่านข่าว ทันเหตุการณ์วันนี้ให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศฟังแล้วนะครับ ในวันต่อๆไปครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ จะเอาสาระสำคัญของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนี่ แตกต่างกันอย่างไรกับก่อนหน้านี้ที่เป็นอยู่ คือ สี่ จังหวัดนำร่องประกอบด้วยจังหวัดร้อยเอ็ด แพร่ เพชรบุรี และนราธิวาสนี่เขานำร่องไปก่อน สี่ จังหวัดนี่ สี่ จังหวัดนั้นเขาจะได้รับบริการ แตกต่าง กว่าเมื่อก่อนตรงไหนอะไรยังไง เกี่ยวกับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่จะนำรายละเอียดมาเล่าให้ฟังในวันต่อไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
ให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคน ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจนให้ถูกหวยทางล่างทางบนเจอแต่คนจริงใจไมตรีชาวนาให้มีข้าวขายชาวไร่ให้พืชผลดีชาวสวนบ่อปลาดงสีใครโสดปีนี้ให้ได้เข้าหอร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยคอยรวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคน